เอาเจ้าร้อยเอกเอาเจ้าเอ็มร้อยออกมาอีกครับพี่น้องขออภัยครับเว้าผิด เอามาทดสอบเป็นเทื่อที่สองครับ เนี่ยใส่ไว้ต้นนี้แหละครับต้นเดียวปองต่ำๆครับ มีนกเอ่อเขามาอยู่ต้นใกล้ๆครับกำลังเถียงกันอยู่ครับ ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง นก นกป่าเสียงน้อยกว่าเด้อครับ นี่เจ้าเอ็มร้อยครับ นี่เสียงนกป่าครับพี่น้อง เบิ่งเทื่อที่สองเพิ่นสิหมานบ่ครับ สิดึงนกป่าลงมาได้บ่ครับ โอ้นกป่าก็มีขัดคือกันครับ นกป่าเสียงน้อยมีขัดพร้อมครับควมหนึ่งให้เห็นแล้ว สั่งแนวเดียวพี่น้องเอ้ยนี่มากวนอยู่นี่ครับกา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 อยู่นี่ครับ โอ้เฮ็ดดีครับเฮ็ดดี นกป่าครับ นั่น ขัดแล้วก็หนุนเลยครับบาดนี้ จักอยู่มุมใดเข้าร่วมต้นได้แม่ อืม ขัดให้เห็นอีกแล้วครับ เข้ามาร่วมต้นเด้อบักหลาเด้อ บ่ได้บายขาน้ำหมู่เขาเจ้าโดนแล้ว ไปกินหัวอาหารอยู่เรือนพู้นครับโอ้ยแซ่บๆอยู่บ้านพู้น อืม เดี๋ยวบ่เห็นจักมันอยู่มุมใดครับเดี๋ยวนี้ โอ้ขัดขึ้นมาอีกแล้วครับ มันติดก่อไผ่ครับอึมครึมนั่นต้นเดือปองติดกับก่อไผ่ครับพี่น้อง ผมไปอยู่ไกลเพิ่นประมาณเส้นกว่าๆนี่แหละครับ อยู่ประมาณ เออเส้นกว่าหรือสองเส้นนี่แหละครับ ยาวๆไปนำกันครับพี่น้องฟังเพิ่น เอิ้นเขาเขามันสิได้บ่ นกไม้ พะเนียดกับไม้ครับหน้าเดียวครับมื้อนี้ <laughs> ทางพะเนียดไม้ ทีมงานทางเบาต้นพุละ นะครับ เฮ็ดพะเนียดให้ครับ เอาคู่แล้วครับบานนี้ ผมเหลียวว่าเห็นนกป่าจักมันอยู่มุมใดครับเดี๋ยวนี้ ตาบ่ดีพี่น้อง จักอยู่มุมไหนบ่เห็นเต้นบ่เห็น ตองครับ เถียงกันอยู่ครับ อยู่ในกอไผ่ก็บ่จัก เอาสู้กันมาจัก ห้าหกนาทีแล้วพี่น้อง เจ้าเอ็มร้อยก็ เอาอยู่ครับ เถียงค่ำคือกันมึงมาค่ำกูก็ไปค่ำอยู่ครับ เบิ่งยาวๆว่าเพิ่นสิสู้เขาได้ส่ำใดครับ แต่ว่าบ่เห็นนกป่าเต้นครับ บ่เห็นฮอดโตจักอยู่ไส เฮ็ดดีคักครับพี่น้อง นกป่าตัวนี้ครับ มีขัดมีหนุนครับ อืมเสียงกลางลงมาครับ เจ้าเอ็มร้อยก็บ่ยอมคือกันครับ ใครแน่แต่เพิ่นนิ่งครับพี่น้อง เอ้า นกหยังบินเข้าไปอีกแล้วบัดนี้ เอ้า บ่จับ ผ่าน นกเขาชวาครับ ใครแต่ว่าเพิ่นบ่ดิ้นใส่เขาครับ นิ่งดีอยู่ครับ เอ้า เจ้าเอ็มร้อยคู่แล้วครับ แต่ว่าบ่เห็นนกป่าเต้นพี่น้อง จักมันยืนอยู่ไสเอาโลด ลุ้นครับพี่น้องลุ้น เข้ามาแล้วบ่เต้นบ่เห็น จักมันอยู่ไสสงสัยในกอไผ่ครับ อีกาก็คักครับพี่น้องเอ้ยมากวนครับ บ่เห็นขยับเขยื้อนบ่เห็นเต้นจักอยู่งาใดครับ โอ้ เอาออกฝึกเทื่อสอง มีนกเข้าร่วมพี่น้อง นิ่งดีอยู่ครับ เจ้าเอ็มร้อยครับบ่ดิ้นบ่หยังครับ อยู่มุมใดน้อเนาะ บ่อยากไปกินหัวอาหารอยู่บ้านบ่ ไปอยู่ตุ่มงามๆพู้นน่ะ เอ้า หมานบ่หมานพี่น้อง เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเห็นนกป่าเลยครับ จักอยู่มุมใด บ่เต้นบ่คูครับ เหียกอย่างเดียว แต่ว่าขัดหนุนดีครับนกป่าครับ คลิปสิยาวแหน่ครับพี่น้อง สู้กันมานี่สิบนาทีแล้วครับ เอ้า คู่อีกแล้วครับ หังบ่เห็นเต้น เอ้า นกป่าคู่บัดนี้ บ่เห็นเต้นเห็นหยังอยู่มุมใดน้อเนาะ หมานบ่น้อครับมื้อนี้ รุ่น เคลียร์ดินเคลียร์หญ้าอยู่รอนี่แปลนหมดแล้วครับ เป็นแต่มีแววอยู่ครับเพิ่นนี่เจ้าเอ็มร้อยนี่เที่ยสองก็ เอาให้ดีอยู่ครับ นกบ้านคู่นกป่ามันอยู่ไส มันคือบ่เต้นบ่หยังให้น้อ พี่น้องเอ้ยเป็นชั่วโมงแล้วครับ บ้านนี้มิดทั้งสองตัวเลยครับบ้านมิดทั้งนกป่าทั้งนกบ้านเลยครับ เหนียวคักๆครับเหนียวขนาด เฮ็ดเบิดวิชาแล้วหมอก็ได้ เดี๋ยวนี้มิดครับมิดนำกันทั้งสองตัวเลยครับ บ่ปาก เอาคู่อีกแล้วครับพี่น้อง ย่านบ่คืออยู่ครับมิดอิงติง จักมันอยู่ไสครับนกป่าตัวนี้ ชั่วโมงแล้วครับ คนก็หิวข้าวติครับบาดนี้ โอ้ จักไปทางใดครับสิแม่นเพิ่นหนีแล้วครับนกป่า เหียกขึ้นใหม่แล้วครับบัด เจ้าเอ็มร้อย บ่คือครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วครับ เมื่อบ้าน <laughs> บ่หมานบ่หมานตัวไปเบิ่งครับมันเป็นจั่งใดหรือลืมหางเพิ่นเนียดบ่ โอ้ย เถียงซื่อๆครับผมบ่ ขึ้นไปใกล้เขาใกล้เขาหยังเลย โอ้ เนี่ยครับพี่น้อง ใส่ไว้นี่แหละครับก็ไข่แน่แต่เพิ่นบ่ดิ้นครับ เนี่ย ให้แต่เพิ่นบ่ดิ้นบ่ดันสู่อยู่หังบ่นกบ่ปลาบ่ขึ้นไปครับ นกปลาอยู่ขี้ดินนี่ครับนี่ เพีย ลงกินข้าวของเพิ่นว่านไปเสยอยู่ครับ เอาเอานกลงก่อนครับพี่น้อง เนี่ยครับที่เทิงนี่ โอ้ยบ่หมานบ่หมานบ่หมานครับ ว่ามันที่ได้กำขาก็บ่ได้กำหรอกครับ เอา เดี๋ยวตัดภาพเอานกลงเลยครับ เอาพี่น้องเอาลงมาแล้วครับเพเนียดตัวไม้ครับ ก้านเดียว บ่หมานครับมื้อนี้ ได้แต่แค่เสียวพี่น้องว่านสิได้นก อันนี้ไปเลี้ยงคือเฮ็ดดีแท้ว่าซั่น ผมกับเจ้าเอ็มร้อยกติด กลับบ้านแล้วครับบัดนี้ เอาเที่ยวที่สองได้เสียวอยู่ครับ มีนกมาเถียงมาหยังอยู่ เที่ยวหน้าฝึกไปเรื่อยครับไข่แน่แต่เพิ่นนิ่งครับ บ่ดิ้นบ่ดันเลยครับ นิ่งดีอยู่ เกิดเป็นแต่ มีอนาคตไปหน้าอยู่ดอกเนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่ให้กำลังใจเนาะ ท่านก็เมื่อบ้านครับเมื่อบ้านหิวข้าวหิวข้าว <laughs> ครับสวัสดีครับ